สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับฟ้าและช่อง Blue Zone Thailand นะคะโอ้วันนี้แบบใหม่ๆนะคะมีจุกสีชมพูด้วยเตรียมร้องเพลงค่ะ จริงๆไม่ใช่นะคะเพราะว่าถ้าทุกคนฟังเอ่อฟังฟ้าร้องเพลงเนี่ยมีโอกาสที่จะปิดช่องหนีไปเลยก็ได้ ก็สัปดาห์นี้นะคะเทปของเราน่าจะฉายวันพฤหัสค่ะซึ่งวันพฤหัสก็น่าจะเป็นวันพฤหัสที่สามอ่าพฤหัสที่สามซึ่งก็จะผ่านวันที่เราเรียกว่าเป็นวันผู้สูงอายุนะคะซึ่งวันผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเป็นวันที่หนึ่งเอ่อของหนึ่งตุลาคมค่ะของทุกๆปีเนาะเพราะฉะนั้นเทปนี้เนี่ยก็ถือว่า dedicate ให้กับ Active Aging นะคะเพื่อต้อนรับวันผู้สูงอายุนั่นเองค่ะก็อันดับแรกเลยทุกคนทราบไหมคะว่าณปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ในเรื่องของการมีประชากรที่อายุยืนเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของโลกลองเดากันดูค่ะก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆประเทศเลยก็เข้าสู่สังคมประชากรผู้สูงวัยกันเรียบร้อยแล้วเนาะประเทศไทยเนี่ยก็เข้าสู่ประเทศที่เรียกได้ว่าเป็นประเทศผู้สูงวัยเนี่ยไปตั้งแต่ปลายปีเอ่อปลายปีที่แล้วนะคะ สองพันยี่สิบสาม เพราะว่าเรามีประชากรที่อายุเกินหกสิบปีเนี่ยจำนวนมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรค่ะ จากฐานข้อมูลนะคะเป็นข้อมูลจากหน่วยงานวิจัยอิสระด้านประชากรและคุณภาพชีวิตที่เราเรียกว่า Population Reference Bureau นะคะหรือว่า พี อาร์ บี ในสหรัฐเนี่ยก็ได้มีการจัดอันดับ ห้าสิบ ประเทศที่มีจำนวนประชากรสูงวัยนะคะตั้งแต่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนาะพบว่าทวีปนะคะเอเชียแล้วก็ยุโรปเนี่ยเป็นที่ที่ประชากรสูงอายุเนี่ยมีสัดส่วนมากที่สุดของโลกค่ะโดยอันดับหนึ่งเนี่ยแน่นอนคือประเทศญี่ปุ่นค่ะมีประชากรที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีเนี่ยถึงร้อยละ ยี่สิบแปด หรือว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาอันดับสองค่ะ Blue Zone ของเราตามมาติดๆอิตาลีค่ะมีเอ่อมากถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ใน สิบ อันดับแรกของประเทศที่มีจำนวนประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะอันนี้เป็นจำนวนนะคะไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ละจำนวนมากที่สุดเนี่ยอันดับหนึ่งเลยคือประเทศจีนค่ะมีประชากรที่อายุเกิน หกสิบห้า ปีเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดสามเจ็ด ล้านคนนะคะอันดับที่สองค่ะตามมาด้วยประเทศอินเดียค่ะมีจำนวนผู้สูงอายุเนี่ยมากถึง แปดสิบสี่จุดเก้า ล้านคนนะคะในขณะที่ในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ของเราหรือว่าโซนประเทศอาเซียนนะประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ค่ะแล้วก็ตามไปด้วยเวียดนามอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด พูดง่ายๆว่าในโซนอาเซียนของเราเนี่ยถ้าเป็นจำนวนประชากรเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเรียกว่ามาอันดับหนึ่งในอาเซียนกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าทำไมไม่ว่าจะเป็นทางสาธารณสุขหรือว่าแม้แต่ช่องของฟ้าที่ทำมาเนี่ยก็มีเป็นไปเพื่อที่อยากจะให้ข้อมูลที่คนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงได้แล้วก็ช่วยทำให้ตัวเองเนี่ยห่างไกลจากโรคนะคะเพราะว่าเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็มักจะตามมาด้วยโรคเขาเรียกแห่งความเสื่อมต่างๆที่ตามมาแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยตามช่องนี้มาตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยจะมีเรื่องนึงค่ะที่ฟ้าเนี่ยคุยกับเขาเรียกว่า movement specialist เนาะก็คือน้องหนึ่งสรวิทย์สืบพงศ์นะคะตอนนั้นเราก็คุยกันเรื่องของ movement for longevity การเคลื่อนไหว เพื่ออายุที่ยืนยาวอย่างมีสุขภาพดี ก็เป็นเทปที่ยาวมากเลยตัดออกมาเป็นสองตอน วันนี้ฟ้าก็จะมาสรุปเขาเรียกว่าใจความสำคัญที่เราทั้งสองคนต้องการสื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ และถ้าฟังแล้วทุกคนชื่นชอบเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้ลองกลับไปฟังเทปที่ฟ้าสัมภาษณ์หนึ่งย้อนหลังกันดูอีกทีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ movement for longevity นั่นเองค่ะ หัวใจสำคัญก็คือเราต้องการจะบอกทุกคนว่าเวลาเราทุกคนพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยทุกคนเนี่ยมักจะนึกถึงว่าเป็นภาพของคนที่จะต้องดูแข็งแรงดีอยู่แล้ว แล้วก็มาเข้ายิม ถ้าไม่เป็นไปเพื่อลดน้ำหนักก็เพื่อที่จะทำให้กล้ามเนี่ยมันดูสวย แต่จริงๆแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญเลยของการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปเพื่อทำให้เรามีรูปร่างที่สวยงาม หรือว่าลดน้ำหนักเท่านั้น แต่ใจความสำคัญคือเพื่อให้เราเนี่ยยังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นปกติอย่างเป็นอิสระไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม เพราะสิ่งหนึ่งเลยที่เราเห็นเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยคือกระดูกที่มันบางลง กล้ามเนื้อที่มันลีบลง ก็ส่งผลทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองเหมือนตอนที่เรายังหนุ่มๆสาวๆอยู่ ไม่สามารถทรงตัวได้ แล้วก็นำมาซึ่งอุบัติเหตุพวกพลัดตกหกล้ม ซึ่งก็ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ฟ้าจะมาสรุปให้ฟังว่า Basic Movement หรือว่าการเคลื่อนไหวแบบพื้นฐานที่ทุกคนควรจะต้องทำได้ เพื่อที่จะได้สามารถเขาเรียกว่าเคลื่อนไหวทำกิจวัตรประจำวันได้โดยไม่ต้องมีตัวช่วยเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างค่ะถ้าไปดูตามตำรานะคะ ส่วนใหญ่ทุกตำราที่มีเหมือนกันเนี่ยจะประกอบไปด้วย หก basic movement ค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวพื้นฐาน หก อย่าง อย่างที่เจ็ดเนี่ยบางตำราก็เอามารวมด้วย บางตำราก็ไม่ได้เอามารวมนะคะ อย่างแรกเลยอันที่หนึ่งค่ะ คือสิ่งที่เราเรียกว่า squat หรือความสามารถในการลุกนั่ง ความสามารถในการลุกนั่งเนี่ยเราใช้ชีวิตในประจำวันอะไรบ้างง่ายๆเลย ลุกนั่งจากเก้าอี้ ลุกนั่งจากโถส้วม ลุกขึ้นมาจากเตียงนอน ต้องใช้ movement ที่เรียกว่า squat ทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งท่า squat เนี้ยถ้าทุกคนนึกภาพออกว่าอ่ะเราใช้ในการเรื่องของลุกนั่งจากเก้าอี้เนาะลุกนั่งจากเตียง ลุกนั่งจากโถส้วมเนี่ยเพราะฉะนั้นการฝึกเนี่ยเราชอบไปนึกว่าเวลา squat จะชอบนึกถึงท่าคนที่แบบถือบาร์เบลเอาไว้ข้างหลัง หรือว่าถือพวก goblet squat มีแบบน้ำหนักอยู่ข้างหน้า แต่จริงๆแล้ว movement เนี้ยที่ฝึกง่ายที่สุดอะเขาเรียกว่า air squat คือฝึกจากน้ำหนักตัวของเราก่อนค่ะ ท่าที่สองนะคะ ก็คือท่า movement ที่เรียกว่า hip hinge เราจะต้องนึกถึงข้อสะโพกเราเหมือนบานพับประตูค่ะ มีการเปิดปิดตลอด เพียงแต่ว่า hip hinge เนี่ยมันจะเป็นจังหวะเขาเรียกว่าในแนวตั้งสะโพกเราเนี่ยก็สามารถเป็นลักษณะเป็นบานพับแบบนี้เช่นกัน ซึ่งท่าออกกำลังกายของ hip hinge ที่คนมักจะนึกถึงอ่ะมักจะเป็นท่าพวกเราเรียกว่า hip thrust หรือว่า deadlift แต่จริงๆแล้ว movement เนี่ยทุกคนใช้ในชีวิตประจำวันเยอะกว่าที่ทุกคนคิด ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราย่อกำลังจะกระโดดเราก็ใช้ hip hinge นะคะ เวลาเราก้มลงล้างจานเราก็ใช้ hip hinge ค่ะ ก้มลงเซ็นใบรับเงินก็ใช้ hip hinge หรือแม้แต่ก้มลงเก็บของที่ตกลงที่พื้น ก็เป็นจังหวะเขาเรียกว่าการพับตัวของข้อสะโพกทั้งสิ้น ท่าที่สามนะคะท่า lunge ค่ะ ท่า lunge เนี่ยบางคนก็จะไปรวมอยู่ในเขาเรียกว่า squat ก็ได้เพียงแต่ว่าเป็นการใช้กล้ามเนื้อเนี่ยข้างเดียว เพราะเราจะเห็นว่าท่า lunge เนี่ยมันจะมีการก้าวขาข้างหนึ่งไปไว้ข้างหน้าอีกข้างหนึ่งอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะซึ่งพูดง่ายๆว่าเป็นการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพียงข้างเดียวที่เราเรียกว่า unilateral ซึ่งการใช้กล้ามเนื้อแต่เพียงข้างเดียวทั้งสองข้างเนี่ยถ้ามันเกิดความสมดุลเนี่ยมันก็ช่วยทำให้การทรงตัวดีขึ้นแล้วก็ป้องกันเรื่องการพลัดตกหกล้มนึกจังหวะง่ายๆค่ะเราใช้ท่า lunge นิดๆหน่อยๆเวลาเราเดินขึ้นลงบันไดนั่นเองค่ะท่าถัดมานะคะท่าที่สี่ค่ะก็คือท่าเขาเรียกว่า push push หรือว่าผลักผลักเนี่ยหลักๆเลยมีสองแนวคือเป็นเขาเรียกว่าแนวนอน กับอีกอันนึงคือแนวตั้งเหนือศีรษะใช้ทำอะไรบ้าง เวลาเราเข็นรถเวลาเราไปตามห้างมีรถบล็อกอยู่ข้างหน้าต้องเข็นรถก็ใช้จังหวะ push นะคะถ้าพวกที่เวลาเราจะต้องสมมติขึ้นเครื่องบินจะเก็บของเหนือศีรษะซื้อของมาจะเก็บของบนตู้กับข้าวชั้นข้างบนก็เป็นจังหวะ push ค่ะเพื่อยกของเหนือศีรษะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่า push เวลาฝึกง่ายๆบางคนก็จะนึกถึงท่า push up ที่พื้นก็ได้หรือว่าการยกดัมเบลเหนือศีรษะก็เป็นการฝึกท่า push เช่นกันค่ะถัดมานะคะท่าที่ห้าค่ะคือท่า pull จังหวะดึงจังหวะดึงลองนึกถึงเวลาพาน้องหมาไปเดินเล่นต้องดึงน้องหมาไปต้องดึงน้องหมาเอาไว้ไม่ให้เขาวิ่งซนอันนั้นก็เป็นจังหวะ pull ดึงเปิดบานประตูที่ประตูมันจะชอบมีผลักกับให้ดึงใช่ไหมคะดึงเข้าหาตัวก็เป็นจังหวะ pull เช่นกันค่ะซึ่งจังหวะ pull เนี่ยเราจะใช้กล้ามเนื้อที่เราเรียกเป็น posterior chain ที่อยู่ข้างหลังมักจะเป็นกล้ามเนื้อมัดที่เราไม่ค่อยได้ใช้ค่ะมีทั้งสองแนวเหมือนกันแนว horizontal แนวนอนกับแนวตั้งเหมือนที่เวลาเราเห็นคนออกกำลังกายเป็น lat pull down หรือว่าพวก dumbbell row พวกนี้จะช่วยทำให้สรีระของเราเนี่ยหลังไม่ค่อมไม่ห่อแล้วก็ช่วยป้องกันพวกอาการออฟฟิศซินโดรมได้อีกด้วยค่ะส่วนท่าที่หกนะคะก็เป็นท่าที่ทุกคนใช้บ่อยมากค่ะเวลาถือถุงช้อปปิ้งไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ถือของเองเราเรียกว่าเป็น weighted carry นะคะพูดง่ายๆก็ถ้าเป็นท่าออกกำลังกายก็คือที่ถือน้ำหนักเอาไว้สองข้างที่สองข้างที่เราเรียกว่า farmer's walk ค่ะก็เราใช้ตลอดเลยในการยกกระเป๋าถือกระเป๋าขนของเดินไปมาก็เป็นท่าที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันเยอะมากเช่นกันค่ะส่วนอันสุดท้ายนะคะ ฟังก์ชันที่เจ็ดซึ่งบางคนก็เอาไว้ในตำรา Basic Movement บางคนก็บอกว่าไม่อยู่แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราใช้มันเยอะมากเช่นกันคือจังหวะบิดตัว twist หรือว่า rotation การหมุนตัวนั่นเองค่ะซึ่งจังหวะ twist หมุนตัวหรือว่าพวก rotation เนี่ยในกีฬาเนี่ยเราพบว่าเป็นการเสริมประสิทธิภาพเสริมแรงเนอะในการเล่นกีฬาหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเทนนิสกอล์ฟ แบดมินตันนะคะก็ใช้จังหวะ rotation หมดเลยแต่ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเช่นเราบิดตัวไปหยิบของด้านหลังรถเวลาคนเรียกแล้วเราก็หันตัวไปหรือแม้แต่พวกนางแบบในแบบที่เวลาเดินแล้วก็ต้องมีการหมุนตัวเป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าถ้า basic movement ต่างๆ เหล่านี้ถ้าทุกคนเข้าใจว่าในชีวิตประจำวันน่ะเราจะต้องใช้กล้ามเนื้อใช้การเคลื่อนไหวแบบไหนบ้าง และเพื่อที่เราเนี่ยจะยังสามารถใช้การเคลื่อนไหวเหล่านั้นได้ไม่ว่าเราจะอายุ แปดสิบ ปี หรือว่า เก้าสิบ ปี แน่นอนเราต้องมีการฝึกฝนให้กล้ามเนื้อ แล้วก็ระบบประสาทเนี่ยที่มันส่งเสริมให้เกิดการเคลื่อนไหวเหล่านั้นเนี่ยยังคงทำงานได้อย่างเป็นปกติ ก็ต้องมีการฝึกหรือว่าต้องมีการ train มันนั่นเองค่ะ และเนี่ยก็คือหัวใจสำคัญของการออกกำลังกายหรือว่า training ที่เราเรียกว่า movement for longevity ค่ะ และวันนี้นะคะ นั่งพื้นตรงลู่วิ่งที่นี้ก็ต้องขอบคุณ Smash Gym Thailand มาก ๆ ค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะคะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีเรื่องราวน่าสนใจอะไรมาใหม่ก็อย่าลืมติดตามกด subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ